บันทึก EPOPARIS วันที่ 113 จงเป็นนักแก้ปัญหาที่ดี มีวันอยู่2วันที่คุณต้องเจอแน่ๆ คือวันที่มีปัญหากับวันที่ไม่มีปัญหา แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันที่มีปัญหา ซึ่งจะว่าไปก็ไม่ใช่ปัญหาของผมซะทีเดียว คือผมไม่ใช่คนรับผิดชอบหลัก แต่ก็สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างให้ลุล่วงไปได้ ผมคิดว่าผมโชคดีที่ได้มีโอกาส ได้ใช้ทักษะของนักแก้ปัญหา ซึ่งน่าจะประกอบด้วย การมองภาพรวม การคิดเป็นเหตุเป็นผล การมองในมุมมองของผู้คนที่มีความหลากหลาย การมองเห็นภาพล่วงหน้า การคิดเชิงกลยุทธ์ การตั้งคำถาม การคิดอนาคตเหล่านี้เป็นต้น ผมจะบอกว่ามันมีหลายทักษะครับ ที่จะนำมาใช้ในการแก้ปัญหา ขึ้นอยู่กับว่าปัญหานั้นรุนแรงแค่ไหน กระทบมากแค่ไหน แต่มีข้อหนึ่งที่สำคัญมากในการเป็นนักแก้ปัญหา คือการไม่ยอมแพ้ มันหมายความว่าคุณต้องทำมันจนสำเร็จ ไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ต้องทำมันจนสำเร็จ แม้บางปัญหาจะไม่ได้ใช้เวลาแค่วันสองวันก็ตาม คุณก็ต้องไม่หนีมัน คุณต้องไม่ยอมแพ้ ในวันที่มีปัญหา คุณก็แค่กล้าเผชิญ กล้าเดินอย่างมีสติ ใช้ประสบการณ์ทั้งของตัวเองและของคนอื่นที่ผ่านมา เข้ามาแก้ปัญหานั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจไม่ได้เกิดจากคุณ แต่ถ้ามันเข้ามาในรัศมีของการใช้ชีวิตของคุณ และคุณคือคนหนึ่งที่เกี่ยวข้อง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ก็อย่าได้ถอยหนี หรือปล่อยปละละเลย จำไว้ว่า โอกาสในการแก้ปัญหาคือโอกาสในการพัฒนาตัวเอง สุดท้ายวันที่มีปัญหามันก็จะผ่านไป เหมือนกับวันที่ไม่มีปัญหานั่นแหละครับ เมื่อคุณเป็นนักแก้ปัญหา คุณจะเข้าใจได้ว่า ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ จงเป็นนักแก้ปัญหาที่ดี เคปะ